เอาคืนสุดสะใจ ลูกยางหนุ่มไทยตบแซงเวียดนาม สามถึงหนึ่ง เซตลิ่วชิงชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายรายการชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ไทเปไต้หวันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามรีแมตช์เกมนัดชิงเหรียญทองแดงในศึกซีเกมหนล่าสุด ซึ่งในครั้งนั้นไทยพ่ายให้กับเวียดนามไป ศูนย์ถึงสาม เซต ปรากฏว่าแมตช์นี้ทีมลูกยางหนุ่มไทยฟอร์มร้อนแรงแม้จะเสียเซตแรกให้เวียดนามไปก่อนแต่ก็เอาคืนได้ สาม เซตรวดปิดเกมเอาชนะไป สามถึงหนึ่ง เซตสกอร์ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ส่งให้ไทยทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยจะรอพบผู้ชนะระหว่างเกาหลีใต้หรือบาห์เรนต่อไป สำหรับการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่ โดยแชมป์รายการนี้จะได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม เพื่อขึ้นสู่วอลเลย์บอลชาลีก วี เอ็น แอล ในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป